สองเทรนด์สีปี สองพันยี่สิบสี่ กับ เจ็ด เฉดสีที่ Dimet จะนำเสนอค่ะ สีที่หนึ่ง Lisco เฉดสีเบจแกมทอง สะท้อนความเรียบง่าย ความอ่อนโยน สบายสบาย ไม่หวือหวา สีที่สอง Color Gold เฉดสีส้มอมน้ำตาล ตัวแทนพลังบวก สุขภาพ การบำบัดจิตใจ เฉดสีสว่าง มีชีวิตชีวา สีที่สาม Butterfly เฉดสีเขียวอ่อนแบบดิจิตอล เสริมจินตนาการ อันไร้ขีดจำกัด เหมาะกับคนรุ่นใหม่ค่ะ สีที่สี่ คาปี้ เฉดสีฟ้าอมเขียว สีสร้างพลัง เน้นโชคลาภของสายมู ให้ความสนุกสนาน เพิ่มความหรูหรา สีที่ห้า Raspberry Rose เฉดสีชมพูเข้ม ตัวแทนของสีค่ากลาง ไร้เพศ สะดุดตา มีพลังและกล้าหาญ สีที่หก Violet Storm เฉดสีม่วง แสดงถึงความเป็นผู้นำที่น่ายกย่อง ความอิสระ และความเท่าเทียม สีที่เจ็ด สีสุดท้าย พายโคน เฉดสีน้ำตาล เน้นการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ มีคุณภาพ ไร้กาลเวลา เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้รับชมและรับฟังเรื่องของเฉดสีทั้งเจ็ดเฉดแล้ว ยังไงก็อย่าลืมติดตาม Dimet กันได้นะคะ และก็เพื่อนๆที่สนใจเรื่องสีสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สอง สาม สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ นะคะ